โอเคกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการปลดล็อกสาย 6 กันนะครับ ถ้าใครยังไม่มีบางตัวนะฮะ
ป๋าต๋อง EVO ด่าคนไม่เกรงใจใคร พบกันได้ที่หน้า stream YouTube และ Facebook
ให้กดเข้ามาที่นี่นะฮะเข้ามาที่ เลขหนึ่งนะครับตันซ้ายมือนะฮะดูตามเมาส์นะฮะ โอเคถ้าใครยังไม่มีเนี่ยให้ทำการกดไปที่บวก ตรงนี้นะด้านบนนะด้านขวามือนะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนส่งก็ได้หรือว่าถ้าใครไม่มีนะฮะ ให้ซื้อเลย นะครับผมใช้ 1,200 เหรียญเพื่อการซื้อนะฮะ หรือถ้าใครมีจะส่งให้เพื่อนในทีม <coughs> อย่างสมมติเพื่อนไม่มีเลขหนึ่ง ก็สามารถไปที่เลขหนึ่งแล้วกดส่งให้กันได้นะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะผม เนี่ย ตรงนี้นะครับผม ถาวร เลยนะครับผม กดแชร์ ก็เนี่ยก็ได้นะครับผม หรือว่าถ้าแชร์แล้วเนี่ย หาไม่เจอหาชื่อเพื่อนไม่เจอก็สามารถพิมพ์ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะเป็นช่องพิมพ์ แบบนี้ นะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องป๋าต๋อง Evo ด้วยนะคะ